โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ยังไงจ่ายค่าตัวที่ผู้จัดการอย่างก่อนนะ
ได้ครับ
หนึ่งหกสองหนึ่งจ่ายจ่ายก่อนค่ะไม่งั้นไม่ให้น้องสัมภาษณ์นะ
อ๋อได้ครับได้มา
หนึ่งหกสองหนึ่งจ้าพี่หนึ่งสองล้านห้า
มาปุ๊บมันเอาตังค์แล้ว
ไม่แล้วขอขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวจริงๆครับสิบวิสิบวิก่อนเดี๋ยวจ่ายฮัลโหลครับมิเกลครับ
สวัสดีนะ
มิเกลตอนนี้คือคำถามจากทางบ้านเขามาลุมมาหลายคำถามมากเลยครับว่า คุณมิเกลโสดจริงไหมครับ
โสดจริงค่ะ
แล้วคุณมิเกลว่าคุณมิเกลอะครับ สวยไหมครับ
ก็นิดนึงค่ะ แต่ผู้ชายมารุมจีบเยอะนะคะ ก็น่าจะสวยแล้วค่ะ
คุณมิเกลมีความสามารถพิเศษไหมครับ
ความสามารถพิเศษมีค่ะ ร้องเพลงได้ เต้นได้ แล้ว
เอางี้คุณมิเกล
ต้นไม้ได้ด้วย
ร้องร้องเพลงให้ฟังหนึ่งท่อนได้ไหมครับผมมีเงินรางวัลให้สามแสน
ร้องท่อนหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับท่อนหนึ่งปุ๊บรับสามแสนเลยแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาหน่อยแต่ว่ารับสามแสนได้เลย
เอาทำไมต้องรออ่ะ
ก็ก็ต้องรอ
ไม่ได้หรอคะแบบเงินมางานเดินอะไรเนี่ย
อ่าเอางี้ลองร้องก่อนหนึ่งท่อนเทสก่อน
แป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> พอดีร้องช่วงนี้เดี๋ยวไม่ซอกไม่ค่อยสบายค่ะ ถ้าขามเสียงอาจจะไม่ดีหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ไม่ แบบว่าร้องยังไงก็ได้เลย
โอเคค่ะฮัลโหลค่ะสวัสดีนะวันนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขเพราะไม่มีความสุขไม่ได้จะชุดออกมาสนุกกับผมเพื่อโอ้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 ยเพราะไม่นำเป็นเด็ก
รับเงินเลย
พี่ช่วยเดวหน่อย
รถไหมอ่ะไม่มีรถแรงอ่ะ
สัตว์นรกแม่ง
ที่เซเว่นเซเว่นเจ็ดเจ็ดวายอ่ะเจ็ดวายดีไหมเทลเจ็ดวายดีไหม
ห่วยไม่บอกก่อนมาจะได้ตั้งรูป พี่ ทำไมเขาไม่บอกหนูเร็วก่อนหนูจะได้ตั้งรูปสวยๆคะ
ไหน
เดี๋ยวเล่นร้านนี้เสร็จไปช่วยเกลยื้อไว้ก่อนนะเกล
โอเคค่ะ ดื้อดูดื้อดู ดูกับพี่จารุง
อยู่รถอะไรคะ
ดูรถสี่รถแจ๊ส
โอเคแจ๊สแรงอยู่
ผมนั้นยังเป็นเด็กเราดูของเราเดินประมาทดูก็ช้านะเป็นซีโร่
ตรงสะพานลอยกันไหม
อันบุงโตที่จะมาเดินเดไม่จอย
อ้าวเมื่อกี้คันที่ชนไปไหนแล้ว
เขาอาจจะหนีไปแล้วค่ะ เขาอาจจะไม่อยากทำร้ายน้องเดวแล้วก็หนีไปแล้วค่ะ
จริงโห
รูปนี้ยังไม่โอ๊ยทำไมเขาไม่บอกก่อนว่าจะได้ตั้งรูปใหม่เนี่ยรูปนี้ยังไม่เคยตั้งเลยอยากเอาไปตั้งอ่ะ
จริงๆเขาไม่ปรึกษาเลย
ไปเอาของก่อนนะ
อ่ะเขาบอกว่าให้เวลาตั้งรูปใหม่น่ะเขาบอก
จริงปะเนี่ย
นี่ไงเขาบอกกันเนี่ย
มันตั้งแล้วมันต้องอ่อนมะ
ไม่รู้ว่าต้องออกไหมต้องออกแหละรู้สึก ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันต้องอ่อนด้วยมันดูนะ มันชาร์จไหมอะมันมองยังไงเนี่ย
เปลี่ยนไหมยังเห็นรูปเดิมอยู่ ฮะวงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเดาไปเดี๋ยวรถพัง
อ๋อเขาปิดแล้ว
ว้ายมีคนมีคนมาแล้วพี่พี่ในแดงช่วยรู้เร็วด้วยค่ะเรากำลังดูรูปเป็นผู้ประสบภัยตรงนี้ตรงเสาแดงสนามบินล่างกรุณามาช่วยเร็วด้วยค่ะรถกำลังจะพัน
เออเปราะบางมาก
พี่พี่รถกำลังจะพัน เพื่อน
แป๊บนึงนะไปเอาของโตเกียว เดี๋ยวไปช่วยมาเอากระสุน
เพื่อนรถจะพันแล้วเพื่อน เพื่อนคะเพื่อนขา
พังไปเลยให้มันพังไปเลย
เพื่อนมาช่วยดูเร็วก่อ
ให้มัน
น
ตายแล้วบอกเดี๋ยวไปชุบ
พังไปเลย อืมเออตายแล้วบอก
ตายแล้วกูบอกยังไงกูตายอ่ะ
เดี๋ยวไปขโมยของต่อมา
พี่ซ่อมรถเร็วๆ
แชทมาทักแชท
เออ
ซ่อมรถ
<laughs> โปรครีเอทโปรครีเอทตายแล้วบอก
ไปเลย
<laughs> ว้า พี่จะลงเร็วหน่อยน้องเร็วขับรถอะไรของใครมาก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ไม่ได้เอาเจนหญิงไปหรอ
ไม่ได้เอามา มาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ดำหนึ่งหนึ่งลงให้เป็นด้วย
ขโมยรถเขามาแล้วเขาไม่มีรถขับแล้วสองคนนั้นอะ
ไปจับ
แอร์ดรอป
พี่ซ่อมรถนะพี่จะลงพี่จะลงซ่อมรถ
นี่
นี่ก็ไหนอะเกล
อยู่สนามบินล่างพี่ช่วยเร็วหน่อยพี่ไบค์พี่จะลงซ่อมเสร็จยัง
เจอสีน้ำตาล
แล้วสองคนนั้นเขาวิ่งเหรอ
เขาวิ่งเขาจะดักฆ่าพี่พี่เลยขโมยรถเขาเลย แล้วก็ล็อกรถตัวเอง
วิ่งมีคนมายิง
สีเหลือง
พี่จะลงมันมีอุ้ยมันมีวงอะทำไงดีอะวงอะวงอะไรไม่รู้ พี่จะลุงช่วยเร็วด้วยเดี๋ยวออกวงไม่ได้
งงอ่ะ
สตอรี่หรือเปล่า
ตอนนี้
เข้าไปในวงเลย
สนามบินล่างขาวแดง
แต่แล้วเขากลางวงแล้วอะลุงไม่เห็น
ไปแล้วเดว
ทำไงดีอะ
วนอยู่ในนั้นแหละ
พี่โนเดวโดนยิงไปอยู่เนี่ย มันออกแล้วปะออกวงแล้วปะ
ออกได้ดิเพราะว่าเรามันมันไม่ใช่แกงเราเล่นไม่ใช่หรอ
เออว่ะออกได้จริงด้วย
เหลือเขา
ด้วย
แต่ล้อพังหมดแล้วนะ
คนตรงนั้นอ่ะ
อยู่
ไหนคันไหนขึ้นได้มั่ง
อีฟ้า
สียี่สิบกับแจ๊สฟ้า
ถูกปะวะพี่พี่ชีทำไมเขาบอกว่าไม่ใช่อ่ะ
มึงตกลงตรงไหนกันแน่
บินล่างขับวนกันอยู่
ไหนกันแน่เนี่ยมึงกูงงสี
ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามากี่คนอ่ะ
เขามีสามคน
เอ่อขึ้นรถนี้ได้นะ ที่ยี่สิบสีดำกับเขามา
รถกำลังจะพังหยิบประมาณสิบวิสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้า
แทงสีน้ำตาอีกสีหนึ่ง
สี่สามสองหนึ่งน้องเดวกำลังจะลงรถ
ขึ้นขึ้นที่ยี่สิบขึ้นที่ยี่สิบได้
ขึ้นแจ๊สไปขึ้นแจ๊สไป
ขึ้นแจ๊สไปสวย
อ้าวไปยิง
โดนยิงตูด
เรารอ ออเจอคู่ที่เขาชนะ เนวเปิดเบ้าแบก
โอใส่
คันนี้ไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหม
แต่เราอยู่ไหนแล้ว
ซ้ำไหมซ้
โอ้เมื่อกี้นะโห
มีเพื่อนเพื่อนอยู่หรือเปล่าสนามบินล่าง
อยู่อยู่ที่ยี่สิบ
ไม่มีใครมา airdrop หรอ
ใครเจอใคร
หนึ่งเจอคอลินเฟิร์ส
โอ้ถ้างั้นน่าจะ
ยี่สิบคน
นะ
รอก่อนพี่รอก่อน โอ้หลบห้างหลบห้าง
เขาดู
เจ็ดนาทีนะนะต้องทิ้งร้านเข้า airdrop หนึ่งหนึ่ง drop หนึ่งหนึ่ง
อะไรกันน้องกันครับ
แล้วรถอ้วนด้วยนะบิดออกไม่ได้นะ
มาได้ไหม
เจอใครติน
ระวังรถทับครับ
รถรถล่วงนะปืนรถล่วง
เราเราเข้ามาพร้อมกัน
ลองรถด้วยนะครับเฮียทุกคน
เข้ามาพร้อมกันหน้าร้านบอก
ออกไงอ่ะพี่หลบติ๊กหลบติ๊ก
ลกติ๊กลกติ๊ก
ช่วยด้วยหลบติ๊ก
ได้เยอะกว่า airdrop
รถติ๊กครับรถติ๊ก
เราเล่นกัน
คนที่ไม่ได้
เจนไปเตรียมรถเกียวรอออกก็ได้
ออกมาแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
เพราะว่ารถมันออกมาได้รถมันอ้วน
เขาเยอะ
รถมันอ้วน
ออกไปนะ
ตำรถหรือยังคันตุ้มกับคันเซนเนี่ย
ต้อง
ออกไม่ได้นี่
ห้ามอยู่ในเนี้ยค้างไว้อ่ะ พี่เกิด
มาดิ airdrop หนึ่งหนึ่งอ่ะฮัลโหล
ดำยิงอยู่นะ
แต่มันเล่นปืนได้เล่นปืนได้
ขึ้น ขึ้นรถเพื่อนเลยรถอันนี้ออกไม่ได้
เรโดนยิงอ่ะ
เข้ามาเพื่อนคอนเขาเยอะ ไม่ได้ช่วยเกลอ่ะ
ไม่หรอก
ปืนรถดำอีกอัน
โอ้ยยิงไม่โดน เร็วขอ พี่ยางมันแตกแล้วใช่ไหมล่ะ มันขับยาก
ได้ไหนเนาะ
เพื่อนช่วยเร็วด้วย ไม่มีรถแรงๆมั่งอ่ะ ขอรถแรงแรง
คนที่ไม่ได้ช่วยเกลมาไอ้ดรอปหนึ่งหนึ่งหน่อย เลยในวอลอ่ะเพื่อน
เพื่อนตายอยู่ตรงนั้นมากเพื่อนตายอยู่สนามบินล่าง
ไม่ต้องไม่ต้องมาแล้วปะปะยืนให้เขาแทงเลยปะ
พี่ตุ้งชุบนะ
ไม่ห่างค่ะพี่ หน่อยดิวหน่อย
เปียนั้นน่ะมันต้องรีบเข้าไปเพื่อไอ้นี่ก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่มันต้องเอาคิวมันต้องเอาสกอร์คิว
หมายถึงว่าแบบคือเราเราไม่เข้าไปเลยแล้วเราเข้าไปพร้อมกันไม่ได้หรอ
ห้ามรอมั้งกฎใหม่อ่ะ จินกฎใหม่มันห้ามยืนรอใช่ไหม
อ่านอยู่แล้ว
ตุ้งชุบพี่ตาลุงอ่ะตรง
แอบมาให้เพื่อนฆ่านะ
ไม่ห่างนะสกอร์เท่าแล้วเนี่ย
รถจะพังแล้วนะ พี่ตาลุงไปไหนอ่ะ
มันมันเล่นปืนได้นะสองกระบอกไม่มีใครจะเล่นหรอ
รอเพื่อนเข้ามาอย่างเงี้ย
ใครวิ่งมาหายูนะเดี๋ยวยูแทงให้จะได้ไม่เสียสกอร์ใครจะตายวิ่งมาหายู
เราลงรถไม่ได้ด้วย
ใครจะตายวิ่งมาหายูนะจะได้ไม่เสียสกอร์ น้อย
อยู่อยู่ยิง
พี่เข้ามา ไปเลย
คุ้มไหมเนี่ยเล่นปืนมันคุ้มไหมเนี่ย
ไม่ไม่คุ้ม
คุ้มไม่คุ้ม
เออไม่คุ้มนะ ก็เล่นเหมือนกัน
ผาฉันนั้นดูจะปีดเธอสนอง หาไม่หายดีเลยเดี๋ยวพอได้อยู่หายอยู่แต่ยังไม่หายหมด
ล้มซ้ายสุด ไม่ไม่เล่นปืนแล้วเด้อแต่ปืนเขาล้มอยู่ตอนนี้
ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
หนามบินล่างโดนอยู่สี่พันเออ
ใครวิ่งมาหายูใครจะตายวิ่งมาหายูใครเลือดจะหมดวิ่งมาหายูเดี๋ยวยูแทงให้ใครเลือดจะหมดวิ่งมาหายูหมดวิ่งมาหายู
ลุงขัน ไปเอาปืนนะ จะไปเอาปืนเหรอ
ล้มซ้ายสุด
ไอ้สองคนที่ขัดอยู่ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เธอน่ารักมา พี่สมัยป่ะคนขับรถอะ เพื่อนช่วยเร็วด้วย
อีกสองนาทีอะ
ห่างกันสิบคิวห่างกันสิบคิว
สิบยี่สิบ
เขาล้มปืนเขาล้มกางเกงขาว
ยิงคนซ้ำให้หน่อยยิงคนซ้ำให้หน่อยยิงคนซ้ำให้หน่อย ให้หน่อย
พี่จะลุงวิ่งไป ไปพารถ รถออก
แม่ดอกอยู่
หนูยื้อให้อยู่นะ อีกหนึ่งนาทีอะ รถใกล้แดงละ
อีกหนึ่งนาที
แอร์ดรอปอะ เยอะอยู่เยอะอยู่ห้าคันแล้วนะ
ห้าคันเนี่ย
วิ่งอยู่ตรงกลางไม่มีใครเป็นไล่แทง
กางเกงขาวกางเกงขาวซ้ายสุด แต่ไม่น่า
ยื้อไว้ยื้อยื้อ
รถแดงละ
รถแดงรถจะผ่านแล้ว
เบิกรถเลยชิวไปแดง
เรากำลังจะตายเรากำลังเสียชีวิต
น่าเล่นมีดได้นะเพราะเขาไม่ปั๊มเกาะกันเลยเมื่อกี้
หยินหยินอยากรู้ว่าถ้าสมมติเราแบบ เวลามันนับสิบนาทีลงไปแล้วใช่ปะแล้วเรายังไม่เข้าอ่ะผิดกฎปะ
ว่าใครมันว่างตอนไหนก็เข้าตอนนั้นปะ
ใช่
ถ้างั้นทีหลังอ่ะเราก็ถามเพื่อนก่อนว่าพร้อมยังแล้วกดเข้าพร้อมกัน
มันควรเป็นอย่างนั้น
ไม่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีคนหนึ่งเข้าไปมันก็ต้องมีคนหนึ่งเข้าไปเช็คไงว่าเราจะเจอใครถูกไหมล่ะ
คนนั้นก็แค่รอ
มันรอมันมันรอไม่ได้มันห้ามรอตรงจุดเกิด
ไม่ไม่ใช่รอรอในที่นี้คือมันก็เล่นไปสิ
เล่นยื้อรอเพื่อน feel นั้น
รอเพื่อนไปก่อนแล้วก็ตามเพื่อนเข้าไปแบบคนที่มันแบบงัดร้าน
เย้เอ้า
ไหน
รอดไหมเกล
น้องเดวรอดแล้ว
เซนเซนมาร้านกลางเซน
แป๊บหนึ่งนะหนูอยู่กับน้องเกล ข้าวอะไรน้องเกล
หนาไม่ล่างหรอ
รอดแล้วพี่รอดแล้วเกลรอดแล้ว
ตรงไหนว่างบ้าง
พี่ไปดูพี่เขาเร็ว
คอลิเฟิร์สฝากบอกว่าไม่ได้ตั้งใจตีขอโทษครับ เขาโทรมาเมื่อกี้ อะไรนะ
อะไรขึ้นอีกอะ
รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อะเขาตีตอนจบเหรอ
อ๋อครับพี่
ขึ้นมีใครมีปัญหาอะไรกับเขาไหม
พี่ชองรู้เร็ว
ไปเอาตังค์ดีกว่าน้องเกล
อ้าวมันไม่ได้เด้งเด้าตัวเลยเหรอ
อ่ะมันเข้าตัวแล้วเหรอ
ไม่รู้น้ำไปเอาตังค์ก่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ได้เข้าตัว